สวัสดีนะคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาปฏิบัติเกี่ยวกับรำฟ้อนเอิ้นขวัญกันค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูก็ขอต่อท่ารำเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมฝึกหัดฝึกรำบ่อยๆนะคะ จะได้ปฏิบัติได้ค่ะ แล้วยังไงไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย